เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัคร
ปลอดภัย เป็นภาพมีเพชรต้าให้น่ารักลำดับเขาที่ใครเต้นสวยกว่าเขาที่ยกมือซ้ายยกมือขวา เพียงใด สู้ภัยรบเฮฮา ไม่ได้ทดแทน สีแดงยาวสีแดงยาวสีแดงสีสีแดง อ่ะเดินผ่านชุดไหนชุดนั้น โอ้เป็นการโตด้วยโตยโตยโตย มาข้างในใส่กัน บอกว่าหมอลำอยู่ในพักดี ออกทีวี กระหุ่นทองร้องยืนมาคอยอก ชุดการแสดงสุดท้าย จะมาแสดงเรื่องของแห่นาคครับชุดไหนครับเรียนเชิญไปตรงนู้นเรื่อง อ๋อมันก็อยู่นะอยู่ใกล้ๆนี่เอง เออ เยอะแยะเลย มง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 พี่มงพี่มงพี่มง มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแน่ของมาของเราไม่มา ครับของพวกเราครับ ลูกของที่เลยครับพวกเราถูกมาที่ที่ส่งมาให้กับผู้มีพระคุณ อ่ะ รอบที่สามแล้วนะลูก ไปต่อ
เจ้าก็ชั่วร้าย คนทั่วไป เขาก็รู้
ทำให้เด็ก มี และสร้างความสุข ใน ถือว่าได้ ถือเป็นกิจกรรมสำคัญของ ลูกเสือเนตรนารี
ต้องขอความกรุณาผู้ปกครองด้วยนะครับอย่านำ อ้าว ถ้าพร้อมแล้วนะ
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีส